หนอ สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุคนนะจ๊ะเนาะพี่น้อง ขออีกสักคลิปนะจ๊ะเนาะ เป็นบ้านไม้ ทรงโมเดิร์นเนาะจ้ะอันนี้แปลกตาพี่น้องบ่คือไผ สร้างจักไปใส่ละ
สร้างมันยุดหนึ่ง
โอ้สร้างหยุด <laughs> อันนี้แบบเป็นอันฝรั่งอันสุรินทร์บุรีรัมย์เพิ่นว่า พ่อเพิ่นว่าหั่นนะ อ๋อแบบเตี้ยเนาะ อ๋อ แบบต่ำจ้ะพี่น้อง รอตารางบ่ได้ อุ้ยโมเดร์น เดี๋ยวมีบันไดน้อยให้ขึ้นอยู่
On peut y aller, non?
วิ
Le chien, il faut pas être plus petit, hein. Bien sûr.
พ่อเจ้าของเพจบอกว่าเป็นของ ฝรั่งสุรินทร์หรือบุรีรัมย์นะจ๊ะเนาะ เพิ่นออกแบบเองเพิ่นจ้ะพี่น้อง อันนี้น่าจะยาว9 เมตรเนาะจ๊ะเนาะ9 เมตรอยู่แล้วพี่น้อง กว้างกับ16 เมตรซ้ำของข่อยนั่นละ เดี๋ยวเลาะเบิ่งนะจ๊ะมันมีอีกหนึ่งลายด้วยพี่น้องเด้อ ฝานะสามารถระบุได้ว่าเราจะเอาลายไหนเนาะจ๊ะ
Ah oui, ça là, il pas faire terrasse grande, hein, juste un petit peu comme nous.
เอ อ ถ้าฝรั่งนะเขาจะเอาระเบียงเล็กเพิ่ นว่า
Ça sert à rien à faire trop grand.
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
Hein.
อึ๊บ
Dedans, oui, c'est bien grand, c'est bien.
เดี๋ยวขึ้นก่อนพี่น้อง
Mais dehors.
เราบุกเพจนี้เนาะจ้ะ ปัวฟงปลาฟง
Nous, il a fait.
ปลาฟงแฟมอนเตอื่น
Hein?
อันนี้เป็นฝ้าหลุมนะจ๊ะพี่น้อง แต่ว่ามันยังบ่แล้วนะจ๊ะเนาะ
Ça tourne, oui. Eh ouais, mais parce que là, il peut pas le faire, là.
เออ โอ้ ย
Ah, peut-être là-bas, mais là, non. Là, tu peux pas le faire.
อือฮะ เป็นฝ้าหลุมนะจ๊ะ
Mais nous, les carrés, ils sont plus petits, me semble, non?
วิวิ
Là.
อือฮะ
Là, comme ça, non? Il n'y en a pas plus, c'est pas plus petit, nous.
วิ ชิปะ
Là, les carrés comme ça.
อือฮะ วิ
On dirait que c'est nous, c'est vraiment carré, c'est plus petit. Il y en a plus.
อ่า
En fait,
อ่าชิปะ <laughs> นี่พี่น้อง
il me semble, hein.
อันนี้เป็นออกแบบโดย ฝรั่งสุรินทร์นะจ๊ะ เพิ่นว่าฝรั่งอยู่สุรินทร์สร้างเนาะจ้ะพี่น้อง สองห้องนอนนะจ๊ะเนาะ อันนี้เป็นห้องโถง ยาวนะมัน9 เมตรอยู่แล้วพี่น้องอันนี้นะ แต่ราคานะไม่รู้เด้อ ห้องน้ำอยู่ตรงกลางเนาะจ๊ะเนาะ นี่ประเทศห้องน้ำอยู่ทางกลางพี่น้องให้เบิ่งไกลๆเนาะจ๊ะ นี่ ห้องน้ำนะอยู่ตรงกลางนี่เบิ่งเนี่ย แล้วก็ห้องนอน ห้องนอนหนึ่งห้อง ห้องนอนนี่เท่ากับของเราเลย 3 เมตร 3 เมตรปะ
Hmm.
Je crois 3 เมตร 3 เมตร
Ouais.
3 เมตรคูณ3 เมตรเนาะจ้ะเนาะเบิ่งแล้ว ห้องนอนเนาะจ้ะเนาะ เอาวัดมาวัดเฮือนเขา
Ouais, 3 mètres.
3 เมตร 3 เมตร 3 เมตรคูณ3 เมตรเนาะจ้ะฝ้าก็ฝ้าหลุมเดียวเนาะจ้ะเนาะเบิ่งแล้วเป็นฝ้าหลุมเดียว ฝ้าหลุมเดียวเนาะจ้ะนี่เป็นห้องน้ำอันนี้เขายังบ่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ แต่พอเพิ่นว่าเป็นของฝรั่งสุรินทร์เนาะจ้ะ ห้องนอน ห้องนอนเพิ่นใช้ไม้อัดเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่แบบไม้
Ça, c'est bien grande.
แบบบ่แม่นไม้อัด เขาเรียกว่าหยังไม้บอดนะ นี่พี่น้องเพิ่นใส่แบบนี้ ไม้บอดจ้ะ เนี่ยเป็นแบบนี้ข่อยก็เว้าซื่อบ่ถูกจ้ะพี่น้อง นี่หน้าต่าง
Ça bien grande.
โครงสร้างเป็นไม้เก่าทั้งหลังเด้อพี่น้องเด้อ โครงสร้างน่ะจะเป็นไม้เก่าทั้งหลัง ห้องน้ำอยู่กลางเนาะจ้ะเนาะ ห้องน้ำอยู่กลางคักอยู่จ้ะ คักคักหลังนี่ทรงโมเดิร์นเนาะ
Il y a une porte là.
จ้ะเนาะ ราคานี่มัน 700,000ขึ้นอยู่แล้วอันนี้นะ
À moins que ce soit par là qu'il rentre.
No for faire plus
Ah.
เขาสิเฮ็ดบันไดออกพี่น้อง เพราะว่ามันหลังต่ำเนาะจ้ะเนาะ เฮือนต่ำ เฮ็ดบันไดออกแล้วก็ต่อครัว ต่อครัวอยู่นอกนะจ๊ะห้องน้ำข้างในมีแล้ว ห้องน้ำห้องอาบน้ำนะมีแล้ว อันนี้เป็นแบบว่าต่อครัวข้างหลังเนาะจ้ะเนาะ หรือว่าห้องน้ำข้างล่างอีกนะพี่น้อง เออเป็นไม้เก่าอีดีเด้พี่น้องนี่เบิ่งแน่ มีเพจนี้เพจเดียวแหละที่เข้ามาแล้วเป็นไม้เก่านะ น้อยมากพี่น้อง ซึ่งไม้เก่านี่ที่เพิ่นเฮ็ดนี่ มันจะทนทานเนาะจ้ะเนาะนี่ เป็นไม้เก่าทั้งหลังเลยเด้อ
Il n'y a pas de cuisine là? Ah non, il n'y a pas de cuisine, hein. Ça, c'est
ฮะ
60.
ห้องน้ำมีแต่เนาะเดออเชครัว เขาทำประตูเพื่อที่เขาจะต่อเป็นครัวเป็น
Ah. Je sais pas combien ça fait, nous, là-bas, de haut, là.
ข้างบน ชิปะ
Ça fait un 80, il me semble, non?
อือฮึ
Là, il y a 70.
Ici fenêtre grand chéri fenêtre grand
Ouais, plus grande, ouais.
หน้าต่างเขาใหญ่มาก แต่ของเราเราไม่เอาใหญ่ เอาเล็กเนาะจ้ะเนาะ นี่อันนี้เป็นของฝรั่งสุรินทร์เนาะจ้ะพี่น้อง ซึ่ง เขาจะใหญ่
Nous, c'est fenêtre comme à côté, non?
Oui chéri oui Bigone Combien mètres ตัวบัว Ici 3 mètres ici 3 mètres 6 mètres ตัวบัว ici
Pas plus.
พ่อใหญ่วัดอยู่เด้อพี่น้องใจเย็นๆเท่าไหร่
3 mètres, ouais.
กว้าง6 เมตรเนาะจ้ะเนาะ
Ouais, 3 mètres.
กว้าง6 เมตรยาวน่ะ
Puis de long, on va faire 9 mètres, non?
ยาว ชูครัวเนิบพ่อใหญ่ว่า
Ah.
กว้าง6ยาวน่ะ9แล้วว่า กว้าง6ยาว9พี่น้อง
6 fois 9, c'est 54.
แต่ว่า ต้องถามเจ้าของเพจเองเนาะจ้ะเนาะว่าราคาเท่าใดเพราะว่าข่อยก็บ่เห็นสร้างเนาะจ้ะ
Oh, pas.
เดี๋ยวให้เบิ่งมุมข้างนอกนะจ้ะเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นมุมข้างนอกนะจ๊ะพี่น้อง เป็นทรงโมเดิร์นเนาะจ้ะ นี่หลังคาทรงโมเดิร์นจ้า ไปเอาหลังคาทรงไทยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นข้างนอกนะจ๊ะเนาะ ฝาผนัง แล้วแต่เฮาสิสั่งลายเด้อพี่น้องเด้อ สามารถติดต่อหน้าเพจเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ